ดิฉันนางสาลี่สุขมากค่ะ เป็นโรคไตวายเรื้อรังระยะสุดท้าย รักษาอยู่ที่โรงพยาบาลราชวิถีค่ะ ก็ใหม่ๆก็ไม่ทราบว่าเป็นไตวายเรื้อรังระยะสุดท้าย ก็ด้วยการพบแพทย์ ที่โรงพยาบาลราชวิถี ก็เข้าออกเข้าออก จนหมอก็บอกว่าเนี่ยคุณป้าเป็นไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายต้องฟอก ก็ทำใจแล้วก็ปรึกษาครอบครัว และครอบครัวก็ให้กำลังใจทั้งสามีทั้งบุตร และเพื่อนบ้านก็เอาสู้กับเขาให้ได้ ก็สู้มานะเวลานี้10 ปีแล้วค่ะ ทั้งคุณหมอก็ดีมาก คุณพยาบาลก็ดีมาก ยาก็ต้องดีมากเหมือนกัน ยาเนี่ยหลายตัว กิน3 มื้อ กินหนึ่งก็10 กว่าเม็ด ในแต่ละมื้อ แต่เราก็ต้องสนใจยาว่ายาตัวนี้รักษาอะไร ยาตัวนี้รักษาอะไร ซึ่งเราไม่เป็นเลยภาษาอังกฤษ เราก็ใช้แปลไทยแปลไทยว่ายาเนี่ยไปช่วยอะไรเรา ยาตัวนี้ช่วยอะไร ยาตัวนี้ช่วยอะไร มีทั้งยาเพิ่มเลือดยา ก็เกี่ยวกับคนไตเนี่ยจะเลือดจาง จะมียาเกี่ยวกับเลือดนี่เยอะ ทุกวันนี้ดิฉันก็เป็นอสส อยู่เขตบางกอกใหญ่ อาสาสมัครสาธารณสุข ก็ทำมา10 ปี ก็งานดิฉันก็บริการด้านประชาชน ทางสุขภาพก็ไปวัดความดันไปชี้แนะเรื่องการกินยา แล้วก็ไข้เลือดออกก็ระบาดหมาบ้าอะไรอย่างเงี้ยเรื่องพิษสุนัขบ้า ดิฉันก็ต้องไปแนะนำอะไรอย่างนี้เท่าที่ วันนี้ไปประชุมมาก็ให้งานอะไรมาก็ไปทำ พบปะประชาชนอย่างนี้ เพื่อเราก็ไม่เครียด ค่ะ ฉันก็จะให้กำลังใจกับผู้ป่วยทุกคนและก็ทุกโรค ว่าให้เราทำสติเราให้ดีต่อสู้กับโรคเหล่านั้น ทำใจทำครอบครัวเราก็ต้องเข้าใจคนในครอบครัวด้วยว่าเขารังเกียจเราไหมแต่ทุกคนไม่รังเกียจนะคะ ทั้งสามีทั้งบุตรเนี่ย ยินดีกับเราแล้วก็ประคองจิตใจเรา เราก็ต้องสนอมตอบคนในครอบครัวเราด้วย อย่าเอาแต่ใจตัวเองก็ไม่ได้ บางครั้งบางโรคก็จะหงุดหงิด เราก็ต้อง อย่างหงุดหงิดนะ อย่างนี้อย่างนี้เราก็เปลี่ยนให้ได้ให้ดี เพื่อตัวเราและครอบครัวเรา และคุณหมอที่รักษาคุณพยาบาลก็เบาใจถ้าเราสนใจตัวเราด้วยค่ะ